พบกับผมนะครับ KYNIKKER ครับกับเวเชนโอ้โห ป้าซาเกียรติไอ้สัตว์ไอ้โอ้อีอีอีเอาไงไอ้สัตว์เฮ้ย เดี๋ยวอีกไม่พอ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 มึง สัตว์ มึงรอใครเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนมึงเอ้ย ไอ้ผู้หญิงกูไม่กลัวนะมึงไอ้สัตว์ เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงกู อะไรวะ เอ่อ อ่ะปลาปลาปลา เอ้ยมามึงลงถังปลาไปเลยเอา ลงไม่ได้ เอ่อที่ใหม่ดีกว่า อ่างั้นเป็นอ่า งั้นลงน้ำแล้วกัน ลงน้ำสิครับโอ้โหทำไมไม่ลงน้ำกูเนี่ย <laughs> ฮะ ไหนเอ่ยอยู่ไหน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  ไอ้เหี้ยคนอยู่ดีหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออมาทางนี้ อะไรซ่ากูบ้ากูเกรียนกูเกรียนเออมึงเอาไงไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เที่ยวด่าคนไปวันๆเดี๋ยวเดี๋ยวร่มเอาร่มมา เราฟาดแม่งเลยสัตว์ ฟาดแม่งเลยสัตว์ โทรบอกตำรวจ <laughs> ตำรวจแล้วมึง <laughs> ตำรวจโอ้โหมึงมาครับตำรวจครับ เดี๋ยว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 มาเลยอยู่ไหนอะ <coughs> ตำรวจกากอุ้ยโอ้ย ตำรวจกาก มึงกาก <laughs> ตื่นมาเลย <laughs> นี่คือการ หนีตำรวจแบบโอ้โหเย่ไม่ถูกอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ยี่ไม่ถูกหรอครับ เย่ <laughs> เฮ้ยเออเฮ้ยเออเออโอ้ยตายตาย <laughs> เฮ้ยตายเฮ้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 ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว บ้านอยู่นั่นบ้านอยู่นั่น ไม่ไกลเกินเอื้อมเว้ย ไอสัตว์มึงจะสองเท่าทำไมวะไม่ไกลเกินเอื้อมไม่ไกลเกินเอื้อมโอ้โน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 ตำรวจตำรวจตำรวจ นี่โอ้ปลอดภัยแล้ว อ่ะในที่สุดตำรวจก็ หนีไปละ เมื่อ <laughs> กี้ทำโจรกรรมไว้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า คราวนี้อาจจะ ไปตะกบหลังนะครับนี่คือการลอยแบบ โอ้จะขึ้นทำไมอีกเนี่ย เราคือเบะนะครับเบะปลอมตัวมานะครับ อยู่ในร่างของเหวยเชนนะครับอ่า เฮ้ยเราเราเราบาดเจ็บไปมึงดูดิเฮ้ยวิ่งไกล ผ่านไป เฮ้ยเอาอะไรวะเดี๋ยวนะทิ้งร่ม อ่ะทิ้งร่มไป ทิ้งร่มไปครับอ่าแล้วก็ อูเลิกไปเลย เงียบไปแล้วครับอ่า เมื่อกี้ก็เสียงดังเกินแล้ววีวอวีวอวีวออยู่ได้นะครับเฮ้ยอ๋อแป๊บเดียวหายไปเลยไม่ใช่ครับมันก็อ้อมมา มึงอ้อมทำไมมึงรอเพื่อนมึงเลยเหรอ ไม่ครับเราไม่ต่ำขนาดนั้นครับเราไม่เอารถอย่างนี้เออ เออ อ่ะ จะมีร้านให้ไปแล้ว ทำเหี้ยอะไรดีวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไง เออเดี๋ยวป้านี่เจอเตะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราด้วยพรีอุส โอ้โห <laughs> เฮ้ยรถรถรถ เอ่อมีรถแรงสักคันเอาคันนี้ไปขี่แล้วกัน นะ ลื่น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 โอ้โหโอ้ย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 เฮ้ยรถแรงรถแรงโอ้ว้าว รถ เฮ้ยไปเร็วไป เอ้ยเดี๋ยวนี่ โอ้โหโชว์พาวครับโชว์พาว <laughs> เกือบตายเออโอ้โอ้เออ นี่โอ้ย โอ้ย โอ้โน โอกะจะรอดอยู่แล้วเชียวเฮ้ย ชิบหายแล้วมันยังสตาร์ทรถอีกโอ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ย